Happy Life ใช้ชีวิตให้มีความสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Happy Life กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาที่ Foodie Market อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็วงดนตรีกลับมาเล่นแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ครับคุณผู้ชมครับ ด้านหลังผมนี่ก็เป็นวงดนตรีนะครับ ที่จริงๆก่อนจะมีโควิดเนี่ยครับก็มาเล่นกันอย่างนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ก็วงดนตรีก็กลับมาเล่นอย่างเดิมครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน
เธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ ลงคนทำแล้วทำไงได้
ตัวนี้เขาก็ออกแบบโคมไฟน่ารักดีนะครับ เป็นสุ่มไก่เป็นอะไรเงี้ยฮะวันนี้มาที่ร้าน Chef ปลาเผานะครับ มาหาคุณบอสกับคุณกวางนะครับ ครับสวัสดีครับคุณบอสครับอ้าวตะกี้เห็นทำอะไรอยู่ตรงนี้
ก็กำลังจัดเซตปลานะครับ
เหรอฮะ
เซต
เป็นยังไงบ้างอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็ในหนึ่งเซตนะครับ ก็จะมีตัวปลาทับทิมหนึ่งตัว มีหอมเจียว มีน้ำจิ้มซีฟู้ด มีน้ำจิ้มถั่วตัด มีเส้นหมี่โรยกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็เป็นชุดผักของเรา
อือหือ
ส่วน signature ของร้านเนี่ยก็คือไส้ที่อยู่ในตัวปลานะครับ ก็คือเป็นสมุนไพรสับละเอียดนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติ คือเราสามารถตักทานได้เลย ถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ย เราจะเขี่ยทิ้งใช่ไหมครับ แต่ร้านเราสามารถทานกับเนื้อปลาได้ ยิ่งทานยิ่งอร่อยครับ
เห็นป้าย certificate ป้ายรับรางวัลอะไรมา
อ่า เคยไปร่วมแข่งทำอาหารไทยก็ได้ถ้วยรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาครับ
ชื่อรางวัลเขาอะไรครับ
Classic Thai Cuisine ครับ รุ่น Junior Chef ครับ
อ๋อแบบว่าเชฟรุ่นใหม่ว่างั้นเถอะ
ครับผม อันนี้แข่งชนะเมื่อปี
อ๋อ
สองพันสิบเก้า ครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าครับ ต้องคิดถึงแก่นของมัน ว่าแก่นของมันคืออะไร อย่างในตัวปลาทับทิมเนี่ย ผมเห็นจุดแข็งของมันก็คือกลิ่นมันไม่คาวเท่าปลานิล แต่จุดอ่อนของมันก็คือมันราคาค่อนข้างสูงไปหน่อย นำจุดอ่อนจุดแข็งมาปรับสมดุลกันก็คือ ผมก็เอารางวัลที่ผมได้จากประเทศนี่แหละ แล้วก็มาปรุงรสชาติมาทำอาหารนี่แหละ แล้วก็ให้คนได้ทาน ซึ่งขายในราคาไม่แพงครับ เซตละสองร้อยห้าสิบบาทเอง ก็การันตีรสชาติ
อืม
เชฟระดับประเทศครับ ก็ชื่อร้าน Chef ปลาเผานะครับ อยู่โครงการ Foodie บางนานะครับ ซอยรามสองครับผม
<laughs>
ก็ฝากร้าน Chef ปลาเผาด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังทำ Delivery ครับ แต่อดใจรอสักครู่นะครับสำหรับผมนะครับ ตื่นมามันต้องมีความสุข ไม่จะทำอะไรทุกๆเวลาเนี่ย มันก็ต้องมีความสุข ไม่งั้นเราจะไม่มีแรงในการดำเนินชีวิตต่อไปของวันพรุ่งนี้ครับ ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ
อ่าโอเคครับวันนี้ให้ดีสุดแล้วก็จะมีความสุขเอง
ถูกต้องครับ
อ้าวครับก็ได้คติพจน์ไปจากคุณบอสแล้วก็ผมนะครับ ก็อ่าใครที่รู้สึกว่าชีวิตขาดรสชาติขาดความสุขนะครับ ลองมาอย่างน้อยนะครับ มา Foodie Market หรือว่ามา ปลาเผาของคุณบอยครับรับรองความสุขเกิดทันที ก็คงเต็มอิ่มกับเนื้อหาข้างในนะครับ ที่เราไปเที่ยวกันมานะครับ ก็ชอบกดถูกใจนะครับ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับรายการ Happy Life จะนำเสนออะไรต่อไปในครั้งข้างหน้า ก็อย่าลืมติดตาม พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
Happy Life ใช้ชีวิตให้มีความสุข